ข่าวดีสำหรับน้องๆนะคะที่มีอายุระหว่าง 15-24 ปีใครฝันอยากจะเป็นพิธีกรหน้าใหม่ใครฝันอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะฝันนั้นอยู่ใกล้มือเอื้อมแล้วนะคะเพียงแค่อัดคลิปแนะนำตัว1นาทีตามสไตล์ของคุณนะคะอัดคลิปแนะนำตัว1นาทีตามสไตล์ของคุณอัดเสร็จแล้วโหลดคลิปลง YouTube แล้วโพสต์ลิงก์วิดีโอของคุณลง Facebook Fanpage ของ New TV ค่ะ อัดคลิปแล้วโหลดลง YouTube แล้วโพสต์ลิงก์วิดีโอของคุณลงบน Facebook Fanpage New TV ค่ะหรืออัปโหลดคลิปลง Facebook ส่วนตัวของคุณเองแล้วตั้งค่าเป็นสาธารณะติด #NewTV 18 New Gen พร้อมข้อมูลติดต่อกลับนะคะทั้งหมดนี้สถานี New TV ช่อง 18 สานฝันในแคมเปญ New TV New Gen ค่ะเพื่อเป็นการคัดเลือกพิธีกรรุ่นใหม่สไตล์ New Gen 1 คนนะคะเพื่อให้เป็นพิธีกรร่วมเดินทางไปตะลุยญี่ปุ่นกับ New TV ค่ะภายใต้ความร่วมมือกับการท่องเที่ยวของประเทศญี่ปุ่นค่ะฝันอยากเที่ยวญี่ปุ่นฝันอยากเป็นพิธีกรโอกาสนั้นอยู่ไม่ไกล New TV เปิดโอกาสให้คุณเป็นพิธีกรหน้าใหม่ในโครงการ New TV New Gen กับรายการสารคดีท่องเที่ยวฮอกไกโดส่งได้แล้วนะคะหมดเขต 16 เมษายนนี้ใครได้รับการคัดเลือก 20 เมษายนเดินทางไปฮอกไกโดทำรายการค่ะอู้ตายอยากไปแหมอายุเกิน <laughs> เกินไป3รอบเลย <laughs> อยากไปจริงๆฮอกไกโดอยากไปญี่ปุ่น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 สัญญาว่าจะไม่โน้มซากุระมาใกล้แก้มสัญญาว่าจะไม่ไปยืนใต้รากแล้วไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดไม่ทำอะไรที่เขาห้ามเอาไว้แต่วันนี้ค่ะมีหลายเรื่องที่เราต้องทำมีข้อมูลหลายเรื่องที่เราต้องจดและจำหลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเราดูซ้ำๆหรือเปล่าบางทีดูอันดูหลายตอนก็ซ้ำแต่ว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องยากแล้วก็เป็นเรื่องที่ถ้านำมาบอกกล่าวเล่าสิบกันอีกรอบหนึ่งก็อาจจะทำให้เรานั้นได้มีข้อมูลความรู้แน่นขึ้นค่ะไปดูอันดูน่ารู้กันค่ะ
มันทำอะไรอยู่อ่ะเพื่อน
ผมอยากลองทำประมาณการดูเอง เห็นว่าทำผ่านเว็บอันดูได้เลยนะ แต่ไม่รู้ต้องเข้าตรงไหนอะไรยังไงนี่สิ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จะถามใครดีนะ
ถามผมได้ครับ
เฮ้ย
ขอบใจมากนะ ไหนบอกพี่หน่อย ต้องทำยังไง
สมาชิกต้องเข้าไปที่ www.undo.in.th แล้วคลิกตรงปุ่มการประเมินเงินที่ได้รับและระยะเวลารอคอย จากนั้นเลื่อนเมนูลงมาก็จะเจอเมนูข้าราชการปัจจุบันให้สมาชิกคลิกที่คำว่าโปรแกรมประเมิน จากนั้นก็ล็อกอินเข้าใช้งานได้เลยครับ
เขาให้ใส่ username กับ password แล้วผมจะไปเอามาจากไหนอะ
Username คือหมายเลขบัตรประชาชนของสมาชิกครับ ส่วน Password สามารถใช้ตัวเดียวกันกับเวลาล็อกอินใช้งาน GPF Web Service แต่ถ้าจำไม่ได้หรือยังไม่เคยใช้งาน GPF Web Service เลย และไม่รู้รหัสผ่านของตัวเอง ให้คลิกลืมรหัสผ่าน ระบบจะให้สมาชิกตอบคำถามข้อมูลส่วนบุคคล 3 ข้อ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ สมาชิกสามารถเปลี่ยนชุดคำถามใหม่ได้ครับ แต่ต้องตอบให้ถูกทั้ง 3 ข้อ เมื่อตอบถูกต้องครบถ้วนแล้ว ระบบจะให้ password ชั่วคราวกับสมาชิกครับ ซึ่งสมาชิกต้องเปลี่ยนเป็น password ที่สมาชิกจดจำได้ และเก็บไว้ใช้งานในครั้งต่อไปครับ
อ๋อเข้าใจละอืม
เมื่อเปลี่ยน password เรียบร้อย ก็มาเริ่มคำนวณกันนะครับ ในหน้านี้จะมีช่องให้สมาชิกใส่ตัวแปร ไม่ว่าจะเป็นอายุของสมาชิก วันที่จะเกษียณอายุข้าราชการ และวันทวีคูณ ถ้าสมาชิกมีวันทวีคูณครับ
แล้วช่องอัตราการเพิ่มขึ้นของเงินเดือนทำไมมันเพิ่มขึ้น 4% ทุกปีเลย ปกติผมได้มากกว่านี้นี่นา แล้วนี่อะไรอ่ะ อัตราการออมเพิ่มผลตอบแทนของกบข.
ใจเย็นๆนะครับ ช่องที่สมาชิกเห็นอยู่นี้เป็นแค่ตัวเลขประมาณการที่ใช้ในการคำนวณ ถ้าสมาชิกรู้สึกว่าเงื่อนไขที่กบข.กำหนดมาไม่ตรงกับสมาชิก สมาชิกก็สามารถเปลี่ยนตัวเลขได้ครับ เช่น ถ้าที่ผ่านมาเงินเดือนสมาชิกขึ้นประมาณ 8% ก็เปลี่ยนตัวเลขจาก 4 เป็น 8% ก็ได้ครับ
แล้วผลตอบแทนการลงทุนของกบข.ล่ะ ในระบบตั้งไว้ที่ 4% นี่นา แล้วผมควรจะใส่เท่าไหร่ดีล่ะ
ผลตอบแทนการลงทุนของกบข.ตั้งแต่ตั้งกองทุนมาเฉลี่ยอยู่ที่ 7% ครับ อาจจะเพิ่มหรือลดได้ขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจ ถ้าสมาชิกอยากจะเปลี่ยนให้ผันผวนขึ้นลง หรือติดลบบ้างก็ได้นะครับ แต่ในโปรแกรมจะตั้งไว้ให้ที่ 4% ครับ
ก็ง่ายดีนะ แต่
อืม
ทำไมตัวเลขไม่เห็นเหมือนเอกสารที่กบข.ส่งมาให้เลย
ก็เพราะว่าข้อมูลที่กบข.ส่งมาให้คำนวณจากสมมติฐานเท่ากันทุกปี นับจากปี 2558 จนถึงปีที่สมาชิกเกษียณ และคำนวณจากฐานข้อมูลเดือนตุลาคม 2557 แต่สมาชิกคำนวณเองวันนี้ โปรแกรมจะคำนวณจากสมมติฐานที่สมาชิกกำหนด และข้อมูลเงินในกบข.ของสมาชิกวันนี้ครับ
เข้าใจละแบบนี้พี่ก็เข้ามาประเมินได้บ่อยสิเปลี่ยนตัวแปรได้แบบนี้ก็ดีนะ อ้าวของพี่คลิกคำนวณไม่มีข้อมูลอะไรเลยอ่ะ
เป็นเพราะว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของสมาชิกล็อก pop-up เอาไว้นะครับ ต้องปลดล็อกก่อน ข้อมูลก็จะปรากฏขึ้นมา
แล้วถ้าพี่อยากจะทำประเมินใหม่อ่ะเปลี่ยนปีเกษียณจะได้ไหมครับคือไม่อยากเกษียณตอนอายุ60ปีอะครับ
เปลี่ยนเงื่อนไขตัวแปรได้ทุกอย่างครับ ลองทำดูนะครับ ลองเปรียบเทียบดูหลาย ๆ กรณีจะได้ทราบคร่าว ๆ ว่าจะ undo หรือไม่ undo ส่วนที่แตกต่างกันเป็นอย่างไร แต่อย่าลืมนะครับว่านี่คือข้อมูลเบื้องต้น และเป็นการประมาณการอนาคตนะครับ ตัวเลขจริงตอนเกษียณมีโอกาสแตกต่างจากที่ประเมินเบื้องต้นนะครับ รู้ให้ครบ คิดให้ดีก่อนตัดสินใจครั้งนี้ด้วยตัวคุณเอง ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.undo.in.th กรมบัญชีกลาง และสายด่วนกบข 1179 หมดเขต 30 มิถุนายน 2558 ครับ
ใครจะไปรู้นะ ว่าอนาคตจะเป็นยังไง และประมาณการมาก็ดีแล้วล่ะ จะได้เป็นข้อมูลเบื้องต้น ไว้คิดตัดสินใจว่าจะทำยังไงดี
นั่นสิครับ ดีกว่านั่งคิดเอง อย่างน้อยก็มีหลักการคิด มีโปรแกรมให้ลองประเมินดูก่อนด้วยครับ